แล้วก็สุดท้ายคือปีที่ผ่านมาคือ Living Hope บ้านเด็ก เด็กที่นี่ไม่สามารถเข้าโรงพยาบาลได้ เข้าใจรู้แต่ว่าความรู้สึก
รับไม่ได้
ยังรับไม่ได้ใช่
ช่วยเรื่องเรื่องอาหารเสริมที่ให้พวกหนูหนูกิน จะได้ให้พวกหนูแข็งแรงนะ และสักวันหนึ่งพวกหนูจะหายจากโรคที่เป็น
ช่วยคนให้มีความแข็งแรงขึ้น หกพัน กว่าคนแล้ว เขาติดเชื้อตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วก็มาใช้ของเรา หลังจากนั้นก็ดีขึ้นดีขึ้น ถ้ากินอย่างนี้นะ ดูอย่างเงี้ย อีกสองเดือนหยุดเพิ่ม อีกสามเดือนหยุดเพิ่ม ต้องทีละน้อยทีละน้อย อย่าใจร้อน เนี่ยดูหน้าสิ ผิวดีมาก ผิวนวลผ่องเลยนะนะ ไอ้ที่เราแคปซูลที่ให้กินน่ะ มันไม่ใช่ยานะ มันคืออาหาร ทำมาจากมังคุด เอาเฉพาะตัวที่ดี ที่ดีๆ ไอ้ที่มันไม่ดีเราก็ทิ้งไป แล้วก็ไปใส่ในแคปซูลแล้วให้เรากิน เพราะฉะนั้นของเราไม่ใช่ยา กินของเราไปแล้วจะไปลดผลข้างเคียงของยา เพราะฉะนั้นไม่มีอันตราย สิ่งที่เรากินนี่แหละ มันช่วยเราไว้ พวกเราเนี่ยโชคดีมากๆรู้ไหม พวกเรามีกำลังใจที่สุดยอด
แล้วก็กะว่าจะให้อย่างนี้ทุกปีนะคะ ปีละหนึ่งล้านบาทนะคะ ในมูลนิธินะคะ